บริวารเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่งจะสมบูรณ์ด้วยเครื่องใช้ต่างๆ สอง มีการศึกษาดี มีวิชาการดี สาม มีเพื่อนกว้างขวาง กว้างขวางในสังคม สี่ มีกิจการคล่องแคล่ว อายุเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง มีนิสัยอ่อนโยนละมุนละม่อม สอง มีกิริยาเรียบร้อยรู้จักสัมมาคารวะ สาม มีอารมณ์ดีความคิดประณีตสุขุม สี่ มีสุขภาพสมบูรณ์อนามัยดีอายุยืน เดชเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง มีความขยัน สอง มีความมั่นคงซื่อสัตย์ สาม เป็นคนเด็ดขาดไม่โลเล สี่ จะมีอำนาจในวงการ ห้า มีผู้เคารพนับถือ มีการศึกษาดี สีเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง เป็นคนมีใจเป็นกุศล เมตตา เผื่อแผ่ สอง ไม่เป็นศัตรูต่อเพื่อนหรือไม่จองเวรต่อใคร สาม จะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ไม่ขัดสน สี่ มีนิสัยเป็นคนเรียบร้อย มูละเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง เป็นคนตระหนี่และระวังตัว สอง ไม่ฟุ้งซ่าน และเป็นคนรอบคอบ สาม จะมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักฐาน สี่ ที่อยู่อาศัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อุตสาหะเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง จะเป็นผู้มีความรู้วิชาการต่างๆ สอง เป็นนักแสวงไม่ท้อถอย สาม เป็นพ่อค้าจะร่ำรวย สี่ เป็นคนขยัน ห้า ทำกิจการได้ทุกอย่าง มนตรีเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง มีบุญวาสนา สอง มีผู้อุปการะอุ้มชู มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ สาม จะได้เป็นใหญ่ในตำแหน่งงาน กาลีเป็นเกษตรกุมลัคน์หนึ่ง มักมีอุปสรรค สอง มีเคราะห์กรรมอยู่เสมอ สาม เป็นคนอาภัพอับจน ดีแล้วตกอับร่ำรวยแล้วยากจน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ